ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขสี่ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขสี่ ลูกแรกหมายเลขสี่ครับ เลขสวยครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาครับโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกแปดตาไคร้บานบ่าวหน่องครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับจะได้กันโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องขอตาไคร้ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับเดี๋ยวไปไหว้ตาไคร้นำกัน และเป็นรุ่นเลขธูปเลขปิงปองครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นอีหยังเลขปิงปองสิเป็นอีหยังงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดครับตาไคร้บ้านบ่าวหน่องครับหลายคนถามมาว่าเมื่อใดบ่าวหน่องจะขอ มื้อนี้ครับขอแล้วไปลุ้นนำกันครับ ตาไคร้ วันนี้บ่าวหน่อง ขอโชคต่องวดเด้อ เอฟ ซี ถามมา เยอะมากว่าวันไหนจะขอตาไข่ มันใกล้วันแล้วเพิ่นว่า ผู้ใดเขาว่าเบิ่งคลิปบ่าวหน่องให้ได้รับโชคไปนำกันอ๋อตาไข่เนาะ มือดีเด้เอาตาไข่เนาะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงน้องบ่นะน้องมันเล่นแล่นเล่นอยู่ก้องแก้งก้องแก้งอยู่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมาละไกเจดีจะมหาเทโร ลาภะลาภาภวันตุเมสาธุสาธุ ตาไคร้ มาลองจะจุดธูปเด้อขอสามตัวตรงๆเลขปิงปองขอขอสองตัวตรงๆเด้อตาไคร่สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลขธูปครับ เอาตรงๆเด้อตาไข่ ปลดหนี้ปลดสินเลยเดี๋ยวนี้ เลขธูปขอสามตัวตรงๆเด้อตาไข่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ เอาตรงๆเอาตรงๆเลยเลย เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับสองลูก ขอเป็น เลขล่างก็ได้เลขบนก็ได้ครับหรือ จะตรงกันก็เลขถูกเลยก็ได้ ขอตรงตรงเน้นๆครับ สองตัวเน้นๆเด้อตาไข่ เลขถูกเด้อไอ้เลขปิงปองเด้อ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขสี่ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขสี่ ลูกแรกหมายเลขสี่ครับ เลขสวยครับ ลูกลูกตัวที่สองครับ สองตัวเน้นๆเด้อตาไข่ เลขปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลขแปดครับ สี่แปด สี่แปดครับเลขปิงปองสี่ แปดครับ งามครับสี่แปด ถ้าบางคนก็ว่าออกยากแต่กระโบแน่ครับลูกกลมๆเนาะอ่ะเดี๋ยวไปรอรุ่นเลขธูปครับว่ามือนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดงวดวันที่สิบหกมิถุนาหกแปด ตาไข่บาทบ่าวหน่องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมตาไข่บานบ่าวหน่องเนาะงวดที่สิบหกมิถุนาหกแปดดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมเลขปิงปอง ไอ้สี่แปดนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ดสาธุสาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน สุผู้สุคนนะครับเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับมักบ่มักก็จังว่ากันนะครับเนาะบ่าวหน่องขอตาไข่ให้แล้วขอตองหวัด ศรัทธามีบารมีเกิดกับผมสาธุสาธุ กะเบิ่งไว้เลขปิงปองบ่าวหน่องก็จับให้ ไอ้สี่แปดเนาะเลขปิงปองสี่แปดเลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ด เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ดเลขตัวที่สอง จะเป็นตัวใดตัวที่สามจะเป็นตัวใด จังมาเบิ่งกันนะครับเนาะหัวกลมๆหมุนๆมาแล้วครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนอ่ะก่อนไปเบิ่งเลขธูป มาเบิ่งเลขรถครับ เลขรถ เก้าเก้าศูนย์เนาะ เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ รถคันนี้ก็ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ดครับผมถ้าผู้ใดยังตามเลขตัวนี้อยู่ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง เพื่อมักไปนำกันนะครับเนาะ รถคันนี้เก้าเก้าศูนย์นี่ก็ออกบ่อยๆเด้ ออกบ่อยแห้งรถคันนี้ รถคันนี้ก็ ออก บ่อยคือกัน แปดเก้าเก้าแปดก็เคยออก นะครับเนาะ กับบ่แน่งวดนี้อาจออกอีกก็ได้ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป ตัวที่สองนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สอง อืม มาแล้วครับ เลขธูปตัวที่สองก็ น่าจะเป็นเลขแปดเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองเจ็ดแปด เจ็ดแปดเลขปิงปอง สี่แปด เลขธูปตัวที่สองหมายเลขแปด เจ็ดแปด จะสิเป็นเจ็ดแปดหยัง ก็จังเบิ่งกัน เมื่อนี้งวดเอ้ยเลขงวดนี้มันออกวันวันจันทร์เนาะ เลขออกวันจันทร์ บ่แน่เด้ครับ ลองเบิ่งสิเป็นเจ็ดแปดเก้าใช่บ่ล่ะฮึ ก็บ่แน่เด้คือกันได้เนาะดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับเจ็ดแปดเลขธูปครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามครับผม จะต่อเอ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามตัวสุดท้ายครับผมตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะเลขปิงปองแปดสี่เอ้ยสี่แปดเลขปิงปองสี่แปดครับผม เลขธูปตัวที่สาม เลขธูปตัวที่สามงามเลยไก่เคียงเลยเนาะ ไก่เคียงที่บ่าวหน่องเว้าเนาะครับเนาะ อ่า เลขงาม บ่แน่เลย เลขชุดนี้มันเคยออกมาแล้วสามตัวเลขชุดนี้เคยออกมาแล้วสามตัวไม่แน่ครับผม อาจกลับมาอีกก็ได้อาจจะกลับหัวก็ได้งวดนี้ บ่แน่ครับอาจจะกลับหัวก็ได้ เป็นไปได้เบิด กันมักก็จังซื้อเอาเนาะครับเนาะ เลือกเบิ่งเลือกเอาเลือกอันที่เจ้าของมัก คือมาตรงกับเลขรถแท้เนาะฮะ เลขรถหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า เลขงามเลยแปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดงวดนี้งามแต่สิเป็นเลขดังบ่อันนี้บ่าวหน่องกัน บ่จากคือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ เอาแล้วโมแมนระบาดนี่ โมแมนระบาดนี่เอาแต่ว่ามันเลขกำกึ่งได้นี่ เลขกำกึ่งเอา คือจังหางขาดไปเนี่ยเลขกำกึง กำกึงบ่ แต่ว่าลองสิแปลให้ทั้ง ทั้งอันนี้เด้อ เลขธูปตัวที่สาม ถ้าเป็นบ่าวหนองตี เห็นตอนนี้คือบ่าวหนองเห็นเป็นเลขหกนะครับบางคนอาจจะเห็นเป็นเลขห้า แต่เดี๋ยวสิแปลให้ทั้งสองตัวนะครับ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดห้า หรือจะเป็นเจ็ดแปดเก้าก็ได้ครับผม อ่ะลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเลขปิงปองสี่แปดครับเลขปิงปองสี่แปด เลขธูปเจ็ดแปดหก เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้า ได้เบิดครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลเลขให้เบิดสุโตนั่นล่ะให้ทุกคนได้เลือกพิจารณาเอาแต่ว่าบ่าวหนอง ตีให้ก็คือเจ็ดแปด หกนะครับเนาะ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดห้าได้เบิดครับผม เลข ปิงปอง สี่แปดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องให้โชคแล้ว มักก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ก็ขอทุกคนจงโชคดีมีกินมีใช้ไม่ขาดมือสาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิด เจ็ดแปด ห้า เจ็ดแปดหกสาธุสาธุสวัสดีครับ